สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะดาอยู่ที่อิงเกอร์เนาะดาก็มาเดินเล่นกับเพื่อนๆนะคะ เราจะมาซื้อเครื่องปั้นดินเผา เช่น พวกจานชามถ้วยกระจุ้งกระจิ้งอะไรอย่างนี้นะคะ เนื่องจากว่าเพื่อนบอกว่าหมานะคะทำจานชามเขาแตกเกือบหมดบ้านแล้วนะคะ ไม่มีจานจะใส่ข้าวกินแล้วสันว่าวันนี้นะคะ เพื่อนดาก็เลยพาดาออกมาเดินหาซื้อถ้วยชามนะคะ สิ่งที่ดาตั้งใจคือคือเป็นถ้วยชามเล็กๆนะคะ ไม่เอาไม่ใหญ่มากเพราะว่าดาจะย้ายบ้านแล้วเนาะก็ก็จะซื้อแล้วก็แพ็คนะคะ เดี๋ยวย้ายบ้านเราค่อยแกะทีเดียว ที่นี่นะคะก็จะเป็นแหล่งศูนย์รวมนะคะ ของเครื่องปั้นดินเผาทุกชนิดของประเทศไต้หวันนะคะ ซึ่งการเดินทางมาที่นี่ก็สะดวกสบายมากๆเลยนะคะ เขามีรถไฟมาถึงที่นี่เลยจ้า ตรงนี้นะคะเขาเรียกว่าอิงเกอร์นะคะ อยู่ในเขตนิวไทเป ถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจนะคะ ก็เดินมามาเที่ยวมาชมกันได้เนาะตรง จากไทเปนะคะ ไม่กี่สถานีก็ถึงแล้วนะคะ เขามีเฉพาะรถไฟช้านะคะ รถไฟเร็วมาไม่ถึงเนาะเนื่องจากว่าเป็นสถานีเล็กนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวดาจะพาเพื่อนๆไปเดินเล่นนะคะ ว่าที่นี่มันมีอะไรบ้างนะคะ ไม่อยากเชื่อเลยนะคะ ว่านี่คืออิงเกอร์นะคะ ตลาดนัดเครื่องปั้นดินเผาที่มีชื่อเสียงของประเทศไต้หวันนะคะ ตอนนี้ก็คือตอน สิบเอ็ดโมงเช้านะคะ ของวันเสาร์ ซึ่งไม่มีคนเลยนะคะ เงียบเหงามากๆเลยนะคะ ซึ่งปกตินะถ้าเรามาเวลานี้เนี่ย คนแทบจะขี่คอกันเดินเลยทีเดียว วันนี้ก็เป็นอะไรที่แบบว่า เงียบเหงาเศร้าสร้อยมากๆเลยนะคะ
และแน่นอนนะคะ ก่อนที่เราจะไปเดินช้อปปิ้งกัน เราไปหาอะไรกินกันก่อนจ้า
那你们，你刚刚你们两个各一个嘛，哈。
要小的。
นี่วันนี้นะคะ เรามาจบกันที่เอออามีสัว ต้าฉางนะคะ อันนี้ก็คือมีสัว หรือหมี่ซั่ว <laughs> ประมาณนี้แหละ อันนี้แล้วนี่คือไส้ตุ๋นนะคะ และนี่คือโชโตฟู
อันนี้คือร้านขายโชโตฟูชื่อดังของอิงเกอร์นะคะ อืม ร้านจะอยู่ตรงเซเว่นเลย นี่เซเว่นหัวมุม เดินจากสตาร์บัคมานะคะ จากสตาร์บัคเดินตรงมาเห็นเซเว่นอีเลฟเว่น ร้านก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะคะ นี่ข้างๆก็จะมีของขายเหมือนกัน
冰的冰的，一个就好了。那你要吗？不要不要，你要买啊？啊。
เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ หลังจากกินอิ่มแล้วเนาะ เราไปช้อปปิ้งกันเลยจ้า ชอบแบบไหนก็ซื้อแบบนั้นเลยนะคะ ส่วนตัวนะคะ ดาชอบถ้วยชามที่เป็นสีสันฟุ้งฟิ้งนะคะ แล้วก็กระจุ้งกระจิ้งเล็กๆแบบนี้นะคะ
团子吗？也是这种陶器吗？陶瓷啊。
พวกเราก็พากันเดินเข้าร้านนั้นออกร้านนี้นะคะ เดินกันไปเรื่อยเนาะ เนื่องจากว่าเรามากันหลายคนช่วยกันถือช่วยกันแบกช่วยกันหิ้วจ้า คนก็คือบางตามากๆ เดินสะดวกเดินสบายเลยนะคะ ไม่ต้องเบียดเสียดกับคนเนาะวันนี้
อันนี้คือหม้อใส่ข้าวนะคะ
คนไต้หวันเขาเชื่อว่าหม้อแบบนี้ใส่ไปแล้ว อ่า มอดไม่มากินข้าวของเรา สามารถเก็บรักษาข้าวได้นานขึ้น อะไรประมาณนี้นะคะ เขาว่ากันมา
ใจจริงๆแล้วนะ เราก็อยากจะซื้อกานะคะ กาชงชาชุดชงชาเนาะ แต่ดูราคาแล้วก็หลักพันทั้งนั้นนะคะที่ถูกใจอะไรเงี้ย ไม่ใช่หลักพันต้นๆนะคะ หลักหลายพันเลยนะ ก็เอาไว้ครั้งหน้าดีกว่านะคะ ครั้งนี้ไม่มีงบ หรืออย่างจะย้ายบ้านด้วยนะคะ ไม่อยากฉุกละหุกมากไปกว่านี้ นี่ก็คือร้านขายกานะคะ ก็เยอะแยะหลากหลายให้เราเลือกเลย อันนี้คือร้านขายไออีนะคะ วุ้นตากบ วิชัน ไออีเจ
และนี่คือทางเข้าห้างนะจ๊ะ เพื่อนๆ เห็นไหมเอ่ยว่าหน้าตามันเหมือนอะไร ไม่อยากไม่อยากจะจินตนาการเลย <laughs> ข้างในก็มีของขายเยอะแยะมากมายเหมือนกันค่ะ ส่วนอันนี้นะคะเหมาะสำหรับเด็กๆที่อยากทำถ้วยชามหรือแจกันเป็นของตัวเอง ทำเสร็จแล้วก็มีที่เพ้นท์ด้วยนะคะ อ่ะ อีนางน้อยนะคะ ก็อยากคีบตุ๊กตา อันนี้ไม่ใช่ลูกเรานะคะ ลูกชาวบ้านเขา
เย้นะคะ หลังจากที่เรากินข้าวเสร็จแล้วนะคะ ก็เลือกซื้อถ้วยชามกะละมังได้ตามที่ต้องการแล้วนะคะ เผลอๆเกินที่เราต้องการด้วยนะคะ ตอนแรกตั้งใจว่าจะมาซื้อถ้วยกับชาม ตอนนี้นะฉันได้ถ้วยน้ำจิ้มมาสิบกระถ้วยนะจ๊ะ ดาก็จะกลับบ้านแล้วนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ คลิปอิงเกอร์นะคะ ก็จะจบเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย